สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ นี่นะคะ ขนของจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วนะคะนี่
ตกลงกันไม่ได้นะครับไม่มีไม่มีผู้ใหญ่นะครับเกี่ยงกันนี่ไม่ใช่อะไรเกี่ยงกันไม่เป็นนะ
จะสร้างบ้านอีกแล้วนะคะนี่ อีกหน่อยก็คงจะเต็มแล้ว จะเรียกซอยอะไรเนาะนี่ ซอยนี้จะเรียกซอยอะไรเนาะนี่
ก็น่าจะเป็นซอยเศรษฐีครับ
ไม่ซอยนี้ไง ซอยนี้ไง
อ๋ออันนี้ไม่มีซอยครับ
มีนี่ไงซอยนี่ จะตั้งชื่อซอยอะไรเนาะซอยนี้น่ะ
ซอยยิก
ซอยยิกยิกบ่ เอาวีออสวีออสจะตั้งชื่อซอยอะไร ซอยของวีออสน่ะ
ฮะ ซอยเลยอ่ะ
ซอยอะไรตั้งชื่อหรือยัง เดี๋ยวหาซอยไม่เจอเด้อนี่มาหา
ซอยคนนี้
อ๋อเอาเอาซอยซอยคอยแน่นี่บ่
ร้านได้อะไรไม่ได้นะประตูหน้าต่างเลยนะ
ประตูหน้าต่างครับ
ครบหมดเลยเนาะ
อะไรนะ
ประตูหน้าต่างได้
ประตูหน้าต่าง ติดต่อช่างยังติดต่อช่างยัง
นั่นหนักมากเลยนะ
ช่างไหนจะมาทำให้นี่
หนักอะไรนะ
นี่นะคะ จะมาก่อสร้างบ้านของคุณ คุณลิลาวันเนาะ อย่างหนาเลย
ไหนครับทางไหนครับ
โอ้โห
ยังไม่รู้เลย
ทำให้มันเสมอกันนะนายเนาะ
เขาไม่เขาไม่บอกเนาะ
อย่างหนามากเลย
นายระวังนายระวัง
น่าจะเป็นสองหลังนี่เนาะ
บ้านสองหลังแล้วเป็นบ้านของใครล่างบ้านเหรอสร้างพง
เป็นบ้านของที่ ที่เรา ก็
อ๋อจันหอมด้วย
ก็จะเป็น ที่ปลูกบ้านของพี่รอม อ่าช่องพี่รอมนะคะนี่ค่ะ ซื้อแผ่นมาแล้ว ใครจะเป็นคนทำคะ
ไม่มีเจ๊ต่อบ้าน
โอ้เพิ่นเพิ่นอยากได้ตามที่เพิ่นต้องการอยากเห็นกับตา
โอ้เพิ่นไปได้ซื้อเอา
เออก็เลยซื้อเอา เออตอนนั้น
ตอนนี้เมียงกันเลย
ที่นักต่างกัน
เออนี่หนักโดนน้ำหรือเปล่า
มันโดนน้ำ
หรือว่ามันผลิตผิด เดี๋ยวมันเรากันเลย
ไม่มันหนาสองชั้นไง
เหรอเฮ้ยมันเท่ากันอันนู้นอันนู้นมันเบากว่าเนาะ
เหรอ
อันนั้นของปลอมไอ้ของจริงมั้ง
บ้านทั้งหมดเลย
มีของปลอมของจริง พี่หนุ่มอะไรของปลอมอะไรของจริง
อันนู้นมันเบาอันนี้มันหนัก
หมอหนุ่มทำไปทางนี้
ไอ้ที่มันเหมือนกันนะอันนี้มันหนักกันเนาะ
มันมันใช่เหรอ สาวโสดกับหนุ่มโสดอยู่ใกล้กัน
อืม
มันใช่เหรอ
เออ
เนาะมันใช่เหรอเดี๋ยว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 
ว่า
สาวโสดกับหนุ่มโสดมันอยู่ใกล้กันมันใช่เหรอ
ทำเป็นประเด็นอีกแล้ว โอ้โหเรียกคอนเทนต์อย่างเดียวเลย
เออ โอ้
พี่น้อง
ฮะ
ออสพี่ออส
พี่น้อง
ใช่เปล่าพี่ออส
พี่น้องเอาแล้ว
ผมผม ไม่อยากจะพูดนะแต่ว่า เออ
พี่
หนักมากนะครับหนักมากเลยนะ
พี่ออสบอกว่าพี่น้องพี่ออสบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
ช่างพงได้ได้ยิน
เฮ้ย
เออ
ว่าอะไรคะสาวโสดหนุ่มโสด
เอาดีๆ
เออ มันมันมาอยู่ใกล้กันมัน
ใครโสดใครโสดอ่ะใครโสด
เขาอยู่ไปอยู่ตรง
ก็พี่ละวันกับ พี่บีออส
อ้าว แล้วแล้วแล้วยายฮันนี่ล่ะ
ฮะ
ยายฮันนี่อ่ะ
เออยายฮันนี่เขามีเจ้าของอยู่
อ๋อค่ะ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 
เอา อย่างนี้
อืม
หัวเราะนี่หัวเราะนี่หัวเราะ
อ่าตอนนี้
เดี๋ยว
เอ๊ะเมื่อเมื่อเช้าลุงจับคู่ยายฮันนี่กับใครนะ
เอออ่า
กับใครเหรอ
อ่า จับกับพี่ไทย
อ๋อ
อืม
ใครเป็นช่างให้ครับเนี่ย
ใครเป็นช่าง
บอกนั้นลุงพล
วีออส
ตั้มครับพี่ออสทำเอง
โอ้พี่ออสโอ้โห
ใช่
ไปนะ
พี่ออส
ตั้มครับ
วีออสเป็นช่าง
อ๋อช่างตั้มช่างตั้มต่อเลยนะครับ
อ๋อช่างตั้มช่างตั้ม
ถ้าช่างผมจะเป็นแบบรูปรูปจะเป็นรูปยังไงครับรูปส่ง
เออ
อืม
ถ้าผมเป็นช่าง
ฮะ ใช่
เอาละ ไอ้พี่ออส
นั่นไหน
แล้วพี่นั่นไปไหนล่ะ
ไปนะ
พี่อะไรวะจันหอมอ่ะเออ
จันหอมจันหอม
ฉันหมอเขากลับบ้านไป
จะหอกลับบ้านไปแล้ว
ไปงานแต่ง ไปอะไรนะ
จันหอมก็ไปไปมามาตลอดเนาะ
ลูกเขยไอ้ลูกเขยลูกสาวใช่ไหม
ไป ลูกสะใภ้
ชาย
เออ
แต่ง
ลูกชายเขาแต่งงาน
สวัสดีค่ะเอฟ ซี ห้าสิบท่านนะคะ
อ๋อบ้านเสร็จมาถึงกลับมาด้วย
สวัสดีค่ะพี่วันลบ
ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้
สวัสดียามาจ้าน้องสาวคนสวยบ่ายนี้พี่มากดไลค์ให้แล้วนะจ้าขอบคุณมากค่ะภาพชัดเจนไหม
ที่
เพราะแชร์เน็ตอยู่
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็เป็น เอ่อบ้านพี่โลมนะคะ ก็แต่ก็พี่โลมก็อยู่กระท่อม
เดี๋ยวถามพี่จันหอมทีหลัง
ต่อไปยูทูบเบอร์จะมีบ้านเป็นของตัวเองทุกๆคนจ้ะก็เห็นว่าเป็นของพี่โลมเสร็จแล้วลุง ลุงบอกว่าก็จะเป็นของใครนะ เป็นของ เป็นของเอ่อแม่บ่าวหอม
นี่จันหอมกับ จันหอม
แม่บ่าวหอม
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงว่าต่อไปก็จะลุงก็จะไปช่วยพ่อบ่าวหอม
อ๋อ
เพราะลุงพูดเมื่อเช้า ชัดมากจากเสียงก็ดีอ๋อจ้าขอบคุณมากค่ะพี่วันลบ
นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นฝาหรือเป็นพื้นคะอันนี้นะ พื้นเนาะ
พื้น พื้นซีเมนต์บอร์ด
พื้นซีเมนต์บอร์ด
เหลือแผ่นเดียว
เริ่มเริ่มมาละ
โอ้ อย่ามุดเข้าท่อเลย
ไม่ลงท่อเลยเมื่อกี้
หนักนะคะ ขนาด สี่คนห้าคนยังหนักเลยนะคะนี่
นี่ทำไมรอบนี้มันเบากว่าเดิมวะ โอ้ไม่น่ามานุ่ม
มันมาถ่วงทางผมเนี่ย
หมอหนุ่มดันหมอหนุ่มดัน
ยกขึ้นก่อนตูดเข้าไปก่อน ตรงไหมเนี่ย
ว้าว โอ้ยไป
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย หมดยัง
นี่นะคะ หมดแล้วนะคะ
เอาของมาลองได้นะมั้ง
เดี๋ยวพี่เหลือเหล็กนะ
จะทำบ้าน
กัปตันดัมซิ่ง
พี่ละวัน แนลตรงโน้นเนาะ
ตรงต่อวีออสเนี่ย
อ๋อล็อกนี้
ข้างๆกับพี่วีออสนะฮะนี่จะทำตรงนี้นะครับ
นี่นะคะ ล็อกนี้เนาะ
นี่ล็อกนี้กว้างดี
เดี๋ยวขอแรงอีกรอบนึง
ขอแรงอีกรอบนึง
ขอแรงผู้ชายสี่คนยก
โอ้ขอแรงผู้ชายสี่คน
ยกยกอะไร
ยกอะไรพี่ออส
กระท่อมเลยนะเออ
อ๋อนู่นเหรอ
อ๋อเพิงเพิงยกเพิง
กระท่อมนั่งเล่น
พี่พันธุ์มาช่วยยกนี้ไปหลังบ้านให้ผมหน่อย
โอเคเดี๋ยวจะยกท็อปมาตรงนี้
ให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยระวังสังสี
ทำใจ
อ่ากองพี่ลอมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเคลียร์ตรงนี้
เออมันก็ร่มรื่นดีนะ
ทำให้ดีมันลมลื่น
เออเนี่ยอันเนี้ยต้นยาง
มาพี่หนุ่ม
ร่มรื่นดี
ตรงนี้ร่มรื่นเนาะ
คนละขาเนี่ย
พี่ออสก็ติดหม้อนะคะ ติดหม้อไฟนะคะ เห็นไหมคะ
น้องหกหัวแม่
หม้อไฟ คนไหนคะพี่ลอมอ๋ออยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดา กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กลางไว้